สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาให้ดูเช่นเคย อ่ะ ก็เป็น Takamine อืม อ่ะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว มาบอกชื่อรุ่นกันเลยว่าเป็นรุ่นอะไร อันนี้เป็น Takamine นะครับ เป็น D Series อ่า เป็นชื่อรุ่นว่า D เป็นชื่อรุ่นว่า อี ดี สองห้า เอส ซี ขีด เอ็น เอส นะครับ ซึ่งเป็น Made in China ซึ่งผลิตที่จีน ถามว่าผลิตผลิตที่จีน Takamine ผลิตที่จีนดีไหม ตอบเลยว่าดีดีมากครับผม เพราะว่า ถึงจะผลิตที่จีนอย่างไรแต่ยังไงมันก็ยังเป็น คิว ซี เป็นมาตรฐานของของ Takamine อยู่เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็จีนเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เพราะว่าจีนเดี๋ยวนี้เขาก็ ผลิตยานอวกาศไปกัน ดวงจันทร์กันแล้วอะ ดีไม่ดีก็เขาก็ไปดวงจันทร์กันได้แล้วอะ ก็ตามนั้นนะฮะ ก็ คนที่มีอคติกับประเทศจีนก็ แล้วแต่ <laughs> โอเค ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาเหลาสเปคกันเช่นเคย อ่ะ ก่อนเหลาสเปคก็ให้ดู รอบตัวก่อน อืม สวยงามครับข้างหลัง หัวครับ ลูกบิดสีทอง โอเค ไม้หน้าครับเป็น solid cedar ซึ่งโอ้เป็น ไม้ที่ ลายสวยๆ แห้งกำลังดีเลย ข้างกับหลังก็จะเป็นมะฮอกกานีครับผม มะฮอกกานี คอก็มะฮอกกานี fingerboard เป็น rosewood bridge ก็เป็น rosewood ครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีแปะ veneer rosewood ด้วยตรง headstock เพื่อจะให้มันดู match กับตัว body แต่มันก็ทำออกมาเข้มกว่านิดนึง เพื่อให้มันดู อ่า ให้มันดูเข้ากับ fingerboard ด้วย อ่า แล้วก็ลูกบิดสีทองตามปกติ แล้วก็จะมี ป้ายนครหลวง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการนำเข้า อย่างถูกต้องแน่นอน แล้วก็เป็นของแท้แน่นอนครับผม แล้วก็มากับภาคไฟฟ้าเป็น ที พี สี่ ที ครับ ก็สวยงาม ซึ่งเป็นทรง dreadnought มี cutaway ก็เดี๋ยวจะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกราคาไปด้วยคือหลายๆคลิปไปเนี่ยคือผมไม่ได้บอกราคามี คุณผู้ชมหลายคนก็ถามกันมาเนาะแล้วก็ซึ่งบางทีผมก็รีวิวไปนานแล้วอย่างเงี้ยผมก็ลืมว่าราคามันเท่าไหร่ อันนี้และอย่างหนึ่งคือกีตาร์ทุกตัวที่ผมได้มารีวิวเนาะก็เป็นของเพื่อนผมเนาะ ก็เป็นกีตาร์มือสองทั้งสิ้นเนาะไม่ใช่มือหนึ่งแล้วก็ ราคาที่ผมจะบอกไปก็คือจะเป็นราคามือหนึ่งเนาะไม่ใช่ราคามือสองเพราะว่าราคามือสองเนี่ยมันขึ้นลงแล้วแต่ผู้ขายเนาะแต่ว่าราคามือหนึ่งเนี่ยมันจะ ราคามันจะดีดไม่หนีกันมาก มันก็จะ หลักหลัก หลักร้อยไม่ถึงหลักพันก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นเนาะ ก็ ราคาตัวนี้มือหนึ่งก็จะอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าราคาที่ สมเหตุสมผลครับ แล้วก็ซึ่งได้ไม้หน้าแท้ด้วย ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าเล่นเนาะ สวยงามครับ แล้วก็เป็น กีตาร์ที่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพอีกหนึ่งแบรนด์เนาะ โอเค shape คอเนี่ยเป็นก็เป็น shape C ของ มาตรฐานกีตาร์โปร่งครับ shape ทั่วๆไป เป็น shape ที่ friendly กับ ทุกคนเนาะถือว่าแบบจับได้ง่ายอะไรเงี้ย จับง่ายเล่นง่าย ถือว่าเป็นคอที่ มาตรฐานแล้วกันถือว่าผมเรียกว่าได้มาตรฐานแล้วกัน คือมันก็แบบเป็นคอที่จับง่ายดี อ่ะอันนี้ก็จะเป็นไม่มี inlay นะครับ inlay ก็ไม่มีดู inlay ด้านเนี้ยคือใครที่เล่นกีตาร์แล้วดู inlay เงี้ยก็จะลำบากนิดนึง แต่ส่วนมากคนที่เล่นกีตาร์เขาก็จะไม่ค่อยมอง inlay กันเนาะ เขาก็จะมอง side dot ข้างบนกัน แล้วก็ซึ่ง side dot ข้างบนก็มีตามปกติ ไอ ซีรีส์นี้รู้สึกผมจะเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งก็จะซึ่งจะเป็นน่าจะเป็นอ่าทรง จัมโบ้มั้งครับ ทรงจัมโบ้ซึ่งเป็น รุ่นอะไรเนี่ยจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน ก็สวยงาม เป็น body ก็เคลือบมาแบบเคลือบเคลือบด้านมา เป็นเคลือบแบบซาตินด้านๆ ไม่ได้แบบเคลือบเงาให้เหนียวมือเนาะแล้วก็จับไปก็ลายนิ้วมืออะไรก็ไม่ค่อยขึ้นก็ไม่ค่อยกังวลกันดี pickguard อันนี้ไม่มีนะครับ pickguard ไม่มีแล้วก็ ทำ rosette แบบนี้ก็จะเป็นอ่า สีอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันทำจากอะไรเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ทำมาเนียนดี แล้วนี่ก็จะเป็น binding เอ บี เอส เนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันออกมาเป็นสี ครีมแบบนี้เลยหรือว่ามันเป็นสีขาวแล้วค่อยๆครีมสีครีมเองโดยโดยโดยเวลาของมันนะโดยธรรมชาติโดย ความนานของกีตาร์อันนี้ไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวมาลองให้ฟังเสียงกันครับ อืมถือว่าเป็นกีตาร์ที่ให้น้ำเสียงค่อนข้างแบบเล่นได้กว้างดีเนาะ เสียง เสียงก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่แบบว่าสามารถเล่นได้สนุกเลย เสียงโอเค เสียงดีเสียงเสียงเสียงดีเลย แต่ character เสียงนะผมขอขอไม่บอกแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน คือ คุณผู้ชมได้ยินไปมันก็ไม่เหมือนกับที่ผมได้ยิน <laughs> แต่ก็อยากจะบอกว่ามันเสียงแบบมันดีอะ เสียงก็ใสดีเสียงกังวานดีครับ เบสก็มาคือว่าเป็น กีตาร์หนึ่งรุ่นที่สามารถเล่นได้กว้างๆเนาะแบบเก้าก็ดี ตีคอร์ดก็สนุกอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น คือมาตรฐานกีตาร์มาตรฐานมันค่อนข้างดีเนาะ แบบเวลาเราหัดเอามาเล่นอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร มันก็คุ้นมือดีรู้สึกว่าแบบกีตาร์ที่มันคุ้นมือง่ายฮะคือคุณภาพมันดี งาน fret งานอะไรก็สมบูรณ์ดี พูดถึงงาน fret เราก็ยังไม่ได้พูดถึงงาน fret จริงๆจังๆก็คืองาน fret ก็ ถือว่ามาตรฐานครับไม่มี อะไรต้องพูดกัน เพราะว่าก็ถือว่าแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างจะมีคุณภาพเนาะเรื่องงาน fret นี่หายห่วงครับผม แล้วอันนี้เป็นมือสองด้วยก็ ก็ยังไม่มี fret ไหนที่มีปัญหาเนาะ แต่ยิ่งเป็นมือหนึ่งก็มือหนึ่งซื้อมาอาจจะต้องแบบให้ร้านเซตให้ออกจากก่อนออกจากร้านเนาะเพราะว่า กีตาร์ทุกตัวมันก็ต้องมีการ set up เนาะไม่ใช่แบบว่าแกะกล่องมาเล่นได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องต้องมีการ set up set คอเซตความสูงอะไรเงี้ยมันต้องเป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วกีตาร์มือสองส่วนมาก ซื้อมาเนี่ยมันก็จะ คนที่เขาเล่นมาเขาจะ set up มาแล้วเนาะระดับหนึ่ง ส่วนมือใหม่ที่ อยากได้เป็นมือหนึ่งก็ต้อง ให้ร้านเซตให้ครับผม ก็ไม่แพงถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ตัวนี้ อ่าเมื่อเทียบเสียงกับ character ที่เป็นพวก อ่า G Series ครับพวกอ่า เจ็ดสิบเอ็ด พวก เก้าสิบเอ็ด อะไรพวกเนี้ยซึ่งราคามันก็แพงกว่านี้ประมาณแบบ สี่ ห้าพัน หกพัน เนาะ แต่ว่าซีรีส์นั้นมันจะค่อนข้างออกแบบเสียงใสเสียงหวานเนาะอันนี้มันค่อนข้างแบบเสียงออกแนว balance แบบ เสียงค่อนข้างมีหนาดิเสียงค่อนข้างหนาหนากว่า ส่วนอันนั้นมันก็เสียงแบบออกบางกว่านี้นิดนึงแต่ว่าได้ความใสสว่างเนาะ อันนี้ก็เสียงหนากว่านิดนึง แต่ก็ทำให้แต่ก็ยังอยู่ใน ในย่านเสียงที่สามารถเล่นได้สนุกเนาะ ก็เอาเป็นว่า แล้วแต่นานาจิตตังนะเรื่องเสียงเนี่ยแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบ คือ มันก็เสียงก็เหมือนกับสีแหละครับคนชอบสีแดงคนชอบสีเหลืองก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบสีแบบไหนเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะขอลาไปก่อนกับ Takamine ตัวนี้กับชื่อรุ่นว่า อี ดี สองห้า เอส ซี เอ็น เอส วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ